สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบกับครูแว่นTechnofarm ฟาร์มรู้ดีๆที่เรามีให้ในทุกวันนะครับ วันนี้ เรามาคุยกันเรื่องอะไรดี เรามาคุยกันเรื่องการควบแน่น นี่วันนี้เข้าเรื่องเลยเห็นไหมไม่ต้องโตเตโตเตไปไหน วันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมเนาะ ฝนก็ตกด้วยนะครับ น้ำก็ขึ้นน้ำมันก็ท่วม ตามหลักครับรู้สึกจะเข้าหน้าฝนไปอีกแล้ววันนี้ ทีแรกมันหนาวหนาวมาอยู่ดีๆนะ 2-3 วันมันมาฝนอีกแล้ว ก็ว่ากันไปฮะตากผ้าก็ดูด้วยฮะระวังฝนมันตกก็ กลางทางเสื้อผ้ามันจะเปียกกันไปซะหมดแต่ถ้าเป็นในฟาร์มใน แปลงเกษตรฝนตกดีไหม ย้ายมาเรื่องฝนเฉยเลย ดีนะ ฝนตกก็ดีแล้วก็ประหยัดการรดน้ำต้นไม้ ใช่ไหม แต่มันไม่ดีกับอะไรรู้ไหม กับพืชบางชนิดที่ เราต้องคุมปริมาณน้ำฝนมันได้อะ เช่น มะละกออย่างเงี้ย ระวังรากเน่านะเว้ย การที่เราเอาพืชขึ้นมาเลี้ยงอยู่ในภาชนะมันดีอย่างหนึ่งรู้ไหมคือเราสามารถดูแล service มันได้ควบคุมน้ำได้นะครับเราทำหลังคาให้มันก็ได้ เราทำอะไรก็ได้เราย้ายมันยังได้เลยฝนตกหนักๆมึงตายแน่ย้ายดีกว่าเว้ยเดี๋ยวรากเองจะเน่าข้าต้องมาดูแลอีก แต่บางต้นก็ไม่ต้อง ถึงไหนถึงกันเลยฮะถ้ามันตกเยอะๆเยอะๆเยอะมากๆเยอะแบบช่วงกลางฝนแบบฝนไหนเยอะใบเหลืองทิ้งใบกันชิบหายเลยฮะเผลอๆบางต้นตายได้เลยนะฮะ เพราะน้ำมันออกมาเยอะเกินไปเราไม่สามารถควบคุมผลผลิตได้นั่นคือข้อดีของโรงเรือน แต่ข้อเสียมันคือราคามันสูงนะฟังผมไปเรื่อยๆนะ มันสู้ฝนสู้แดดได้ควบคุมปริมาณฝนปริมาณน้ำได้น้ำไม่พอเราเติมน้ำได้เราแต่งได้แดดมากแดดมากแดดมากแดดน้อยเราแต่งได้แดดมากไปเราเอาสแลนมาลดแดดน้อยไปทำไงวะ เติมไฟดีวะเพื่อน ใช่ไหมไปบอกไอ้ดวงอาทิตย์ มึงช่วยร้อนกันนี้ได้ไหมไม่ได้เขาฟังเราไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าแดดมันเยอะเราลดร้อนได้ เราต้องเพิ่มหลอดไฟก็ทำในโรงเรือนเลยครับ เยอะแยะมากมายเรามีเทคโนโลยีมาช่วยเราได้เยอะนะครับ ไปไกลอีกแล้ว การควบแน่นเราคุยกันไปแล้วนะครับ อาทิตย์นู้นรู้สึกจะเป็น EP ที่10เราคุยเรื่องการควบแน่นแล้วผมก็จะทำต้นไทรญี่ปุ่นเอาไว้ทำการทดลองว่า ปักชำโดยใช้วัสดุเป็นดินเนี่ย นะครับผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงผ่านมาแล้วทั้งหมด18วันปักชำมาแล้ว18วัน นะครับ การควบแน่นก็คืออุณหภูมิข้างในกับข้างนอกไม่เท่ากัน อุณหภูมิข้างในมากกว่าข้างนอกทำให้โมเลกุลของน้ำมันมาชนติดกันทำให้ควบแน่นติดอยู่ที่ผนังภาชนะ นั่นแหละครับนั่นคือความชื้นจะถูกเก็บไว้ในนั้น พอเราทำการควบแน่นวัสดุใช่ไหมครับเราก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่ม สิ่งที่ผมทดลองคืออะไร ผมลองปักชำ โดยวิธีควบแน่น บางต้น3ต้นผมเลือกมาผมไม่เอาไอ้นี่คุมผมไม่ต้องการให้มันเกิดการควบแน่นแล้วผมก็ไม่เจาะรูด้วยให้มันชื้นๆอย่างนั้นอ่ะ แล้วผมก็ไปวางในที่โล่งที่ร้อนๆวางไว้ข้างๆตู้แอร์ปรากฏว่าอะไร ต้นเหลืองครับตายฮะ ถูกไหม บอกแล้วให้วางในที่ร่ม พอไปวางที่ร้อนใบเหลืองแล้วก็ตายครับเป็นธรรมดาไม่แปลก ก็ทำให้ดูว่ามันตายจริงๆต้นมันจะเหลืองๆนะครับ แบบต่อมาคืออะไรเราทำการทดลองค้างไว้วันนั้นก็คือ เราทำการควบแน่นโดยการไม่เด็ดใบ ทิ้งใบไว้ นะครับทิ้งใบไว้เยอะๆ กับเด็ดใบออก 50% กับเด็ดใบออก 90% 100 ใบเหลือเก็บไว้10 ใบ มาดูที่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ลองเอา ต้นไม้มาให้ดู นะครับรูปผมจะรันไปเรื่อยๆนะผมก็พูดพากไปเรื่อยนะเพื่อนๆก็ดูบางต้นที่ใบมันเยอะๆนั่นก็คือ เรา นี่เอาต้นนี้ให้ดูก่อนอันนี้พูดเรื่อยๆไม่ได้ ดูจากต้นนี้เลยครับ นี่ อันนี้คือต้นที่ วางไว้กับที่ร้อนฮะ มันจะเป็นแบบนี้ โอเคไหมอันนี้เป็นวิธีที่ผิดทำให้ดูว่าทำอย่างเงี้ย แม่งตายแน่ วางติดไว้กับคอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับ รูปถัดมาก็คือ อันนี้ต้น 10% ต้น 10% พอแกะออกมาครับ มีรากด้วย นี่ไง เฮ้ยต้นนี้เราอ๋อต้นนี้ไม่ใช่ขอโทษทีต้นนี้เราเป็นต้น 50% เอาใบออกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นต้นที่ไม่ได้แก่ไม่เป็นกิ่งที่ไม่ได้แก่มากแล้วก็เอาความยาวแค่ประมาณสัก5 นิ้ว รากออกบึ้มเลยมะ เกิดอะไรขึ้นต่อ ไอ้ต้น นี่ ดูรากนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ต้นใบเยอะนะครับแกะออกมาชิบหายไม่มีรากเลย <laughs> อีกต้นหนึ่งก็ ลิดใบออก 50% รากก็ไม่มีอีก2ต้นนี้มันเกิดอะไรขึ้นดินแบบเดียวกัน สังเกตว่า3ต้นนี้มันจะต้นใหญ่กว่าเพื่อน พอต้นใหญ่ เหมือนต้นใหญ่แล้วรากมันไม่ค่อยออกนะ ลองดูต้นอื่นดิ ต้นนี้มีรากแต่มีไม่เยอะ สังเกตไหมต้นมันใหญ่กว่าต้นเล็กอะ ต้นที่มีกิ่งเยอะ นะครับ รากไม่ค่อยออกต้นนี้ตายไปเลยฮะ อันนี้มันถูกเอาไปควบแน่นแต่เอาไปตากแดดฮะ มันก็ตายอย่างนี้ครับผลลัพธ์แน่นอนนะ อันนี้ต้น 50% มีรากครับแต่น้อย นี่ต้นเล็กๆอ่ะ ต้นเล็กๆมีรากสังเกตไหมต้นเล็กๆมีใบสัก 50% มักจะมีรากที่ผมทำเนี่ย ต้นใหญ่กับไม่ค่อยมีฮะ นี่ก็มีราก พยายามถ่ายให้ดูนะนี่ก็มีรากแต่รากไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้นแรกรากเยอะสุด สรุปได้ยังไง ผมลองสรุปมาดูอย่างนี้ครับ สรุปตามที่เห็นนะเนาะตามการทดลองตัวแปรในการขยายพันธุ์พืชแบบปักชำโดยวิธีควบแน่นมันมีตัวแปรอะไรบ้างหนึ่งดินเพาะชำต้นพันธุ์พื้นที่จัดเก็บวิธีทำการลดใบ ดินเพาะชำก็เหมือนกันนะทำไมไอ้นั่นมันรากงอกอ่ะผมว่าดินก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าก็ทำดินมาปกติ ถ้าดินมันแย่มันจะไม่ขึ้นเลยถูกไหม ดินมันก็ได้แต่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดู ลองเปลี่ยนดินเป็นวัสดุอื่นดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับอาจจะเป็นวันหลัง ต้นพันธุ์นะ ต้นพันธุ์ ก็มาจากต้นเดียวกัน ตัดก็เวลาเดียวกันสังเกตได้ว่า ไอ้ช้อนเงินช้อนทองหรือต้นไทรญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาขายเขาจะตัดที่ยอดนิดเดียวแล้วก็ไปปักชำเขาขายเลย เห็นไหม งั้นก็แสดงว่า เราก็ตัดแบบเขาอ่ะมันก็น่าจะผลลัพธ์จะดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะลองทำแบบเดิมนี่แหละแต่ว่าจะใช้กิ่งพันธุ์ที่เป็นต้นเล็กๆตรงปลายมันแล้วก็ลองเสียบดู ว่ามันจะใช้ได้ไหมมันจะงอกไหม นะครับพื้นที่จัดเก็บผมลองให้ดูว่าเอาไปตากแดดเอาไปวางข้างแอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์ที่มันร้อนๆเป็นยังไงใบเหลืองครับใบเหลืองกรอบแห้งตายไปในที่สุด วิธีทำการลดใบปรากฏว่า ถ้าใบมันถูกบิดทิ้งบ้างไม่ว่าจะ 50% ที่ผมออกเนี่ย 50% 10% กำลังดีนะแต่ต้นที่ดีที่สุดคือเอาใบออก 50% นะครับส่วนที่ใบเยอะๆใบขึ้นเต็มเลย ผมจับสังเกตได้ว่า รากมันไม่ค่อยออกมันไม่ออกเลยแหละแต่ต้นมันยังไม่ตายเว้ยมันยังเขียวอยู่ นั่นก็แสดงว่ามันกำลังอยู่ในโซนของ balance เดี๋ยวผมจะลองตัดยอดของมันวันพรุ่งนี้ผมจะลองไปปักชำกับอีกวัสดุหนึ่งดูเดี๋ยวจะมาทำ คลิปให้เพื่อนๆดู ใช่ไหมครับ ลองลดไป 50% ถึง 90% ดูผลลัพธ์น่าจะดี เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะฮะ อันนี้คือผมเอามาทำให้ดูนะว่า เฮ้ย บางอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้สวยหรูไปสักทั้งหมดหรอก นี่คือทำความจริงให้ดูอันนี้ของจริงล้วนๆเลยนะ เห็นไหม ได้ต้นมาจริงๆแค่3ต้นเองตายไป 7-8 ต้น โอเคไหม และส่วนใบที่มันตายแล้วผมเอาไปทำอะไรต่อ ผมก็เอาลงดินครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอามันไปทำปุ๋ย แล้วก็เอาดินไปเตรียมทำงานอื่นต่อไป นะครับ ก็เอาไปย่อยๆๆสลายให้มันกลายเป็นไนโตรเจนในพื้นดินไป นั่นเอง เห็นนะ ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องการควบแน่น นี่ผมได้ทดลองดูแล้วกับต้นไทรญี่ปุ่นนะครับ เป็นเวลา 18 วัน ทำการใช้ความชื้นแบบที่เรียกว่ากลางๆนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุปลูกผลลัพธ์ได้ดีอยู่ต้นเดียวรากยาวเลย คือมันดีเกินเพื่อนเลยอะ ต้นอื่นก็ตามเพื่อนไม่ทันรากมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาติดตามดูกันแล้วกันว่ามันจะมีอะไรมาทำให้คุณได้ดูอีกนะครับ หลังจากนี้งานมันจะเริ่มเยอะแล้วนะครับ ผมก็ต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม โอเค วันนี้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ